อะไรนะ อยู่ที่หน้า
ไม่มีที่ลากเหรอวะไม่มีอีก
เฮ้ย ละหนึ่ง
ตื่นด้วย
ตื่นยัง
เอ้ยรอ มีคางมีคางมีคาง
อุ้ย อันนี้พังพังมาเยอะ
คางมาเยอะ
ได้อีกได้อีก
เอาอีกหน่อยนะตุ้ย
เท่าไหร่แล้วตุ้ย ลงจากเจ็ดสิบยังครบ
เก้าจุดห้า
โอ้
เฮ้ยเป็นไง
นี่ มีจุดอีก
แม้แต่จุดเราก็ห้าม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสองวันครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
จะลงหกแปด
ตัวเลขสวยหกเจ็ดนะตุ้ย
fitting วันไหนอะ fitting ก็เอาแค่สักหกเจ็ด
สิบสองใช่ไหม
เนี่ยไม่เคยหกเจ็ดนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกดให้หกเจ็ดให้ได้
นี่ไงฉากเมื่อวานน่ะที่ที่อกหักแล้วกลับไปอยู่บ้านเป็นช่วงที่ตุ้ยผอมมาหน้าเรียวมากเลยฉากเมื่อวานตอนเมื่อวาน
ขึ้นลงอ่ะตอนละครอ่ะ
ใช่อยู่ในบ้านอย่างนี้เดินออกนอกบ้าน
ทะเลาะกับโฉมนะยังอืดอยู่เลยพอกลับไปถึงที่บ้านมันนี่
ผอมไหมตอม
ตอนใจ
ลองใจ นี่ตอนนี้ยังไม่มาใช่ปะ
ไปถึงยังนอนนอนหลายชั่วโมงเลยกว่าจะถึงงาน
จะลองเรตติ้งแล้ว แล้วก็
แล้วจะรีบสบายไปไหนวะวางก่อนก็ได้ วางก่อนก็ได้จะรีบไปไหนเรา
เห็นต่างกันเลย
อะไรของมันวะ
มาเว้ยมายัง
นั่นไง
ใช้พี่เหอะใช้พี่เหอะใช้พี่
มันกินไม่หมด
เอาเหรอ
ไม่จะขอกิน
จะขอกินได้ไงวะน้องกินไม่หมด
จะขอกิน
น้ำที่แบบเขาก็เสิร์ฟ
รับน้อง
เจ๊ถือกระเป๋าดีๆนะดูแลน้องด้วย
จะเก็บกระเป๋ากลับไปด้วยนะ
เนียนเนียน เนียนเนียนเนียน
เค้ก ซื้อน้ำมาหน่อย
อืม
อ๋อแบงค์เนาะบุรี
มีน้ำเปล่าเหรอ
คนสวยใจดีไปซื้อน้ำให้น้องหน่อย
เอาเปล่า
เอาปะล่ะ
เปล่า บีหนึ่งไม่บีหนึ่งมันไกลไหมวะ
ไม่ไกลอันแรก
บีนะ
บีหนึ่งก็ บี หนึ่งด้านนี้และ บี หนึ่งด้านนี้ไง ตรงนี้นะพี่